สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบิวพากินพาเที่ยว วันนี้นะฮะผมก็พาทุกคนมาร้านชมสวนพัทยานะครับเขาบอกว่าที่นั่นมีติ่มซำมีอาหารอร่อยอร่อยหลาย ๆ อย่างนะครับ เราจะไปดูกันครับว่าจะมีอะไรให้เรากินน่าอร่อยบ้างครับผมไปดูกันเลย นี่ครับผมก็มากันแล้วนะฮะอาหารของเราที่เราสั่งไปตั้งแต่ตอนต้นนะฮะมันก็มีก๋วยจั๊บยวนนะครับผมมีปลาแซลมอนนะครับผมมีกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ หอยเชลล์ฮัดเก๋านะฮะแล้วก็ขนมปังยวนนะฮะผมแล้วก็มีพวกกุ้ยช่ายมีหลากหลายมากเลยครับอันนี้คือปลาหมึกเขาบอกว่าเด็ดมากปลาหมึกยัดไส้นะประมาณนั้นปลาหมึกไข่ครับปลาหมึกไข่นะครับผมซึ่งบอกว่าน่ากินมากนะครับ นี่ฮะขนมปังยวนก็รู้สึกว่า ใหญ่นะใหญ่นะอิ่มนะคำเดียวอิ่มเลยนะฮะที่พลาดไม่ได้ผมไปไหนก็พลาดไม่ได้คือกะเพรานะครับบ้านเรานะดูว่าน่ากินไหมครับ นะครับผมเรามากินกันนะครับทุกคน นี่ครับเมนูแรกก็คือปังยวนที่เราจะกินนะครับทุกคน เราก็จะใส่ซอสพริกนะฮะแล้วก็มะเขือเทศ นะครับ ซึ่งปังยวนเขากินยังไงผมไม่รู้นะ
ดูดิเขาเยอะมากเลยเนี่ย
โอ้ย โชว์กล้องหน่อยเร็วเยอะไหมข้างใน บอกเลยว่าน่ากินมากอันนี้นี่คือ
เยอะ
อันนี้เครื่องปรุง
อืม
นี่ฮะ
รสชาติดี
รสชาติดี รสชาติดีนั่นก็คืออร่อยนั่นเองนะครับ
50 บาท
50 บาทเหรอเฮ้ยถือว่าถูกมากเลย นี่ทุกคนก๋วยจั๊บยวน50 บาทนี่ก็35 บาทดูดิ มันใหญ่นะ ลองดูปลาชิมนะครับ ขนมปังเขากรอบนะ กรอบนอกนุ่มในข้างในก็มีแบบพวกหมูกันหมูสับเนาะ มันก็เป็นแบบว่าพวกกุนเชียงหรือเปล่า
โทรศัพท์เลยล่ะ
กุนเชียงมั้งประมาณนั้นอร่อยมากอร่อยมาก อันที่สองครับ ผมว่า แค่นี้นะครับ ก็คงอิ่มแล้ว อร่อยมาก อร่อย
มันสั้น ไหนอะเขาชิมมันนั่นอะ
เอาเลย
แซลมอน
เอาเลยหน่อย ดูแซลมอนให้แซลมอนมาคำโตๆนะคำเดียวเลย ทีเดียวจบอ่ะ
ใช่
เราตักกินกะเพรากันดีกว่า
เขาต้องจิ้มอะไรอะ
นี่เลยแซลมอนจิ้มนั่นแหละเป็นพวกนี้ก็ได้ ซีฟู้ดนะครับ
มันซีฟู้ดของเขาอะ
ใช่ใช่ เรามาดูคำเต็มๆกันดีกว่า นี่ฮะขอโทษนะครับใครที่ยังไม่ทานอาหารเช้าขอโทษนะ
มีแซลมอนสองชิ้น
คำโตๆเลยทีเดียว นี่ฮะ ตัด นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูคำโตๆฮะ <laughs> เอาเคลียร์ก่อนนะเคลียร์ก่อน กะเพราต้องลงท้องกะเพราลงท้อง นี่ครับ ดูนะฮะ กะเพราเต้าหู้ไข่นะครับ ลงท้องครับ รสชาติอร่อยมากนะครับ สุดยอด ขึ้นมาอุ่น กะเพราอร่อยนะ
อันนี้อร่อย
เนาะ
แซลมอนอะ
กินข้าวเนี่ยกินเนี่ยจับเยอะนะ
ชิมนี่อร่อยมาก น้ำซุปก็ได้
จับยวนไม่ผิดหวังนะครับบอกเลยว่า เหมือนที่ เวียดนามเลยเนาะ <laughs> ไปจับยวนเวียดนามปะ
อัน
จับยวนเวียดนามใช่
ใช่ อันนี้คือ กะหล่ำคืออะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
เป็น เขาเรียกว่าอะไรวะหมูสับกะหล่ำอ่ะ ข้างในอ่ะ หมูห่อกะหล่ำเหรอ
ใช่ ใช่หมูห่อกะหล่ำ
ห่อกะหล่ำ
ติ่มซำหมูห่อกะหล่ำนี่
อือฮึ
อันใหญ่
ไม่ใหญ่ เธอนี่อันนี้ปลาหมึกมันเหลือตัวเดียวแล้วขอนะ บอกเลยว่า มาลองดูกันขอซีฟู้ดดีกว่ามันต้องเข้ากับซีฟู้ด
ซีฟู้ดเขาต้องใส่ อบวุ้นเส้น
อ๋องั้นไม่เป็นไร อันนี้ต้องจัด นะครับปลาหมึกครับ เนี่ยฮะปลาหมึกยัดปลาหมึกไข่เลยนะแล้วก็ยัดไส้หมูหน่อยๆนะครับนี่ นะฮะ รสชาติโอเคนะมันต้องซดน้ำนะมันไม่มี มันกินเปล่าๆนะมันซดน้ำฮะ
วุ้นเส้นเขาอร่อย
อร่อยอร่อย ไม่ผิดหวังเลย ปลาหมึกนุ่มมาก
แบบ อันนี้อร่อย
วุ้นเส้นเหรอ เนี่ย
เอานั่นมาให้เขาหน่อย
โอเคนะครับทุกคนหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้วครับเราก็จะพาทุกคนไปเดินชมสวนกันครับว่า เขาบอกว่าชมสวนเป็นไงสวยยังไงไปดูครับผมตามผมมาเลย ที่นี่ฮะก็มีหลากหลายเลยเนาะนะครับผม หลากหลายวิวทิวทัศน์นะฮะมีต้นโหที่บอกว่าทำให้แบบ สงบมากหมายถึงว่าทำให้ลมมากนะครับผมมีโต๊ะนั่งให้เล่นทั้งหลายที่มากเลยนะครับ บอกเลยว่าสวยมากนะครับ นี่ฮะการที่บอกเขาบอกชมสวนก็คือแบบนี้นั่นเองนะฮะลองมองไปทางนู้นดูครับผม ต้นใหญ่มากเลยสวยบรรยากาศดีครับร่มนะฮะ มาที่นี่นะครับไม่พลาดครับเด็กๆมาวิ่งเล่นกันได้นะพื้นที่เขาเยอะมากเลยนะครับผม นะประมาณนั้นนะฮะ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับไม่มีอะไรมากครับผมก็พาทุกคนมากินข้าวที่ร้านชมสวนนะครับ ผมก็คลิปหน้านะครับผมจะไปไหนก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
แล้วค่อยไปตัดเอา ไปไหมเธอ